วันนี้เรามาพบกันที่บ้านเก๋าซันเซ็ตนะคะ ด้านนอกจะมีโต๊ะสำหรับสังสรรค์และก็สระว่ายน้ำค่ะ ทะเลวันนี้น้ำใสมาก พักได้ สิบสอง ท่านเสริมได้ สาม ท่านค่ะ ภายในบ้านจะมีคาราโอเกะ มุมนั่งเล่น หน้าต่างวิวทะเลรอบด้านค่ะ สนุกกับเพื่อนหรือครอบครัวก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะร้องจะเล่น หรือจะเต้น ต่อไปแอดมินจะพาไปชั้นบนนะคะ
ห้องนอนห้องแรกนะคะของเรา นี่ติดทะเลค่ะ ห้องนี้นะคะนอนได้ทั้งหมดสี่ท่านค่ะ ด้านนี้สองท่าน แล้วก็ด้านล่างอีกสองท่าน เปิดรับลมทะเลได้ ถัดมาด้านนี้นะคะเป็นห้องน้ำค่ะ ทางบ้านเก่าของเรานะคะ มีแชมพูแล้วก็สบู่ไว้ให้ลูกค้าค่ะ
ไฮไลท์ของบ้านเราชั้นด่านฟ้าค่ะ
ดูพระอาทิตย์ตก ฝั่งนั้นน่าจะเป็นสัตหีบ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โซนครัวมีตู้เย็นน้ำดื่ม แก้วน้ำ ไมโครเวฟ อุปกรณ์ครัว เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันสุดๆไปเลยค่ะ มุมนี้แอดมินแนะนำนะคะ ไว้จิบกาแฟตอนเช้าชมวิวทะเลค่ะ
ต่อไปเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนี้นะคะนอนกันได้ถึงสี่ท่านค่ะ แล้วก็สามารถเสริมได้อีกหนึ่งท่านค่ะ ห้องกว้างๆจุๆ และภายในตัวห้องนะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ
ต่อไปเป็นห้องนอนที่สาม นอนได้สี่ท่านค่ะ มีห้องน้ำในตัว
อันนั้นคนอะไรอยู่คะ
คนแจ่วค่ะน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
อุ้ย มีจิ้มแจ่วด้วยอ่ะ
อ่า
เนี่ยเมื่อกี้น้องที่มาเช็คอินเขาบอกนะว่าแบบเราสามารถสั่งหมูกระทะของได้แบบพี่ไหม นอกจากยำตรงนั้นอะไม่พอได้เลย
สักชุดดีกว่าเห็นเขาบอกว่าอร่อยด้วย
เนาะ นี่เบอร์โทรมีติดไว้เลย
อืม หมูกระทะบ้านเก๋า
อืมสั่งหมูกระทะค่ะหนึ่งชุด เก๋าซันเซ็ตนะคะ ใช่ค่ะเอาเย็นนี้เลยค่ะสักประมาณห้าโมงครึ่งก็ได้เนาะห้าโมงครึ่งได้เลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สั่งหมูกระทะเสร็จแล้ว แอดมินขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ทางลงบันไดนะคะ หลายท่านนะคะที่ inbox ถามแอดมินเข้ามานะคะว่าที่พักติดทะเลไหม นี่ค่ะ ติดแบบกระโดดลงไปปุ๊บเป็นทะเลค่ะ
ขอเล่ากันเรื่องจุดไฟค่ะตอนนี้ อันนี้นะคะเป็นปรมาจารย์ในการผัด
โอ้ยกว่าจะได้กิน
เก่งมากอ่ะ
ไฟติดแล้วนะคะตอนนี้
โอ้เมื่อมีไฟ
ไฟไฟไฟ
ไฟ ไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าเอ๊ะ เอาเถอะท่าไหนท่าไหนท่านี้ mini heart mini heart mini ตามตามตาม
บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราเป็นปาร์ตี้หมูกระทะกันนะคะ เซตหมูกระทะที่เราสั่งมาใกล้สุกแล้วค่ะ เซตนี้นะคะสามารถสั่งได้กับพนักงานตอนเช็คอินได้เลยนะคะ แอดมินพาชมทุกซอกทุกมุมของบ้านเก๋าซันเซ็ตไปแล้ว ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ